ใบบัวมีเชือกอยู่ม้วนหนึ่ง หลังจากใช้มัดของไปเก้าเมตร ยังเหลือเชือกอยู่สามเมตร เดิมเชือกม้วนนี้ยาวกี่เมตร มีเชือกอยู่ แล้วใช้ไปเก้าเมตร หลังจากที่ใช้ไปแล้ว ยังเหลืออยู่สามเมตร โจทย์ถามว่าเดิมเชือกม้วนนี้ยาวกี่เมตร เดิมก็คือตอนแรกที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะต้องยาวกว่าเก้าเมตรใช่ไหมคะ มีอยู่แล้วก็ใช้ไปเก้าเมตรแล้ว ก็ยังเหลืออีกสามเมตร ถามว่าเดิมเชือกม้วนนี้ยาวกี่เมตร เราก็จะเขียนได้ว่าจำนวนใดลบด้วยเก้าเท่ากับสาม จำนวนใดก็คือเดิมเชือกม้วนนี้ที่มีอยู่ ลบด้วยเก้าก็คือใช้มัดของไปเก้าเมตร ยังเหลืออยู่สามเมตร ก็คือเหลือก็คือเท่ากับสาม เราก็จะเขียนได้ว่าจำนวนใดลบด้วยเก้าเท่ากับสาม ในการหาคำตอบนะคะ เราก็จะนำสามบวกด้วยเก้าแล้วก็เท่ากับจำนวนใดทำการบวกนะคะ สามบวกด้วยเก้า สามกับเก้าจำนวนใดมากกว่า เก้า เก้าไว้ในใจ สามกลางออกมา นับรวมกัน เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง สามมีแล้ว เก้ามีแล้ว ดังนั้นจำนวนที่อยู่ในสี่เหลี่ยมก็คือจำนวนใดคะ ก็คือ สิบสอง จะได้ สิบสอง ลบ เก้า เท่ากับ สาม สิบสอง ก็คือจำนวนที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนะคะ สิบสอง ลบ เก้า เท่ากับ สาม สิบสอง ก็คือจำนวนใดที่เราต้องการหา จากที่โจทย์ถามเดิมเชือกม้วนนี้ยาวกี่เมตร เราก็ตอบเดิมเชือกม้วนนี้ยาว ตอบตามจำนวนที่เราหาได้ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมก็คือ สิบสอง นะคะ ตอบเดิมเชือกม้วนนี้ยาว สิบสอง เมตร